ไร้ข่าวอักษรย่อนักร้องสาวสารภาพหย่าสามีปิดฉากรัก 14 ปีแบบไม่มีใครรู้ เรียกว่าเป็นเรื่องช็อกในวงการบันเทิงเลยทีเดียวค่ะ เมื่อโบสุรัตนาวีได้ออกมาเปิดเผยผ่านทางรายการแฉ ว่าได้เลิกรากับสามีอย่างคิดภาสิทธิ์ภัทรานุกูล หลังจากแต่งงานกันมา 11 ปี และคบกันมาอีก 3 ปีเป็น 14 ปี เลิกกันตั้งแต่กุมภาพันธ์ ทีมงานถามว่าไม่มีอักษรย่อเลย ก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง ถ้าเจอเพื่อนมีคนให้ปรึกษาก็พอแล้ว ไม่ได้อยากมาแชร์ความทุกข์ให้คนอื่นรู้ โบรู้สึกว่าเมื่อเลิกกัน ต่างคนต่างมีอิสระกัน ถ้าเจอเยอะก็จะมีคนส่งรูปมา ก็บางทีเราอึดอัดที่คนจะมาถาม ก็ไม่เป็นไรแล้ว หรือเห็นโบไปกับใครก็ไม่ต้องไปบอกใคร สภาพจิตใจพร้อมแล้ว ส่วนเกิดอะไรขึ้นนั้น มันก็มีสาเหตุเหมือนคู่รักทุกคู่ ตอนเราเริ่มแต่งงานก็อยากให้มันดีตลอดไป มีเป้าหมายในชีวิต แต่วันหนึ่งมีปัญหาก็ไปต่อไม่ได้ และเราพยายามเต็มที่แล้ว ถามว่าใครเปลี่ยนไป บอกว่า 11 ปีเขาดีทุกอย่าง โบก็ทำดีที่สุด เราต่างคนต่างอุทิศชีวิตให้กัน ณ วันหนึ่งที่รู้ว่ามันไม่ใช่แล้ว คนเราอยู่กัน 24 ชั่วโมง บางทีก็มีบางมุมที่ไม่รู้จักเขาเลยก็ได้